เธอกำลังเป็นห่วงอะไรอยู่น่ะ ถ้าหากกองทัพจอมมารถูกขับไล่ เธอก็จะเป็นอิสระไม่ใช่หรือไง ซาตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเศร้าพร้อมกับที่บอก ในโลกของมนุษย์นั้นเด็กที่เป็นทาสก็จะกลายเป็นทาสไปตลอดชีวิต ถ้าหากถูกนายท่านทอดทิ้งแล้ว ตัวของเธอก็คงจะถูกพ่อค้าทาสจับไปเหมือนเด็กข้างถนนที่อยู่ตรงนั้น ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกนะ เพราะท่านจอมมารรุ่นปัจจุบัน ท่านมีทั้งพลังและสติปัญญาที่เป็นเลิศที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปเดินสอดแนมกันต่อ ในตอนนั้นเจ้ามือก็ได้พาลูกน้องคนหนึ่งมาจัดการกับไอ แกสินะที่เป็นคนเปิดโปงทริคของฉันน่ะ จงชดใช้มาด้วยร่างกายของเธอคนนั้นซะ ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้หันซ้ายหันขวา พอเห็นว่าไม่มีใครไอก็ได้เรียกคาถาออกมาพร้อมกับที่ใช้เวทมนต์น้ำแข็งข่มขู่พวกเจ้ามือไป ไอก็บอก พอดีฉันมีเรื่องอยากจะถามนิดหน่อย เจ้ามือที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่คิดที่จะบอกอะไร ไอก็เลยใช้เวทมนต์น้ำแข็งโจมตีใส่แขนไปทีนึง จนเจ้ามือนั้นยอมบอก ไอก็ถามว่าทหารของเมืองนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ เจ้ามือก็บอก ฉันได้ยินมาว่าช่วงนี้มีพันธสัญญาร่วมระหว่างกษัตริย์ และดูเหมือนว่าทหารของรอธาเรียกำลังเคลื่อน